สวัสดีครับผม ผมอูแอปโซลูทนะครับ วันนี้อยู่ที่ ที เอส บางบัวทองอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพามารีวิว Ford Ranger Wildtrak นะครับ แปลงร่างจากธรรมดาธรรมดาเนี่ยเป็นชุดแต่ง Hamer อีกคันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราแต่งอะไรไปบ้างและจะออกมาหล่อแค่ไหนติดตามผมเลย สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาติดตั้งรถ Ranger Ford Wildtrak สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็จะแปลงร่างเป็นชุด American Style นะครับด้วยชุดแต่ง Hamer รอบคันนะครับ จะมีอะไรบ้างนี่เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ชุดนี้นะครับผมจะเป็นกันชนหน้าของ Hamer นะครับผมเอ่อจะเป็นรุ่น King Series นะครับ เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก นะครับผมซึ่งก็จะมีเอ่อตัวนี้จะมีไฟมาให้นะครับแล้วกันชนตัวนี้นะครับมันก็จะมีไฟมาให้นะครับตัวนี้เป็นไฟ Daytime ไฟหรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ซึ่งเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ ตัวกันชนนะครับตัวนี้ของ Hamer นะครับจะเป็นที่สำหรับใส่ห่วงเนี่ยมันจะมีเป็นยางกันกระแทกเวลาที่เราชนเนี่ยมันจะไม่สัมผัสกับรถคนอื่นโดยตรง มันจะมีถ้าเกิดชนเบาๆมันก็จะเป็นการกระแทกไม่ให้รถเสียหายจนเกินไปนะครับ ตัวกันชน Hamer นะครับ ตัวกรอบป้ายนะครับผมตัวที่วางกรอบป้ายเนี่ย Hamer ดีไซน์เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเราสามารถ เอียงกรอบป้ายได้นะครับ เพื่อความ สะดวกอย่างเช่นเวลาลูกค้าติดตั้ง winch นะครับเราก็จะมีช่องสำหรับดึงแล้วก็ดึง winch ออกมานะครับผมอันนี้สามารถพับเก็บได้นะครับเป็นการออกแบบพิเศษของ Hamer ที่ใส่ใจในการ ใช้งานจริงนะครับผม ตัวกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า F O R D Ford นะครับสีแดงนะครับมีไฟหรี่นะครับนี่เลย มีไฟหรี่สีแสงสีขาวนะครับผม ด้านหน้าอีกทีนะครับตัวนี้นะครับพิเศษนะครับตัวนี้จะเป็นการผ่าโคมเดิมเป็นแบบ ผ่าโคมเดิมโดยใช้ไฟมัสแตงนะครับ จะมีที่ daylight นะครับผมแล้วก็มี ไฟวงแหวนแล้วก็มี ดับเบิลยู ไอ สีแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟ daylight ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นสกู๊ปนะครับผม สกู๊ปตัวนี้จะเป็นสกู๊ปรูปม้านะครับผมก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดดำด้านนะครับเพิ่มความดุดันแล้วก็ความบึกบึนของตัวรถนะครับ ให้ดูสวยงามแล้วก็แข็งแรงดูมากขึ้นนะครับอ่ะเป็นตรงนี้เลย ด้านข้างนะครับตัวนี้ลูกค้าอยากได้สติ๊กเกอร์สีแดงนะครับ ออกแบบเอ่อไม่ได้ออกแบบพิเศษแต่ก็คืออยากได้สีแดงให้มันตัดกับดำเพื่อจะให้ดูดุแล้วก็เข้มมากขึ้นนะครับผม ส่วนด้านท้ายนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็ อยากได้เป็นชุด Hamer รอบคันก็โดยการเปลี่ยนจากกันชนเดิมนะครับ เป็นชุดกันชนหลังนะครับรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองจุดสี่ นะครับ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันพิเศษของมันก็คือเวลาถอยเนี่ยจะมีไฟสปอตไลท์ให้สะดวกในเวลาถอยหรือเวลาที่อยู่ในมุมอับไม่ค่อยมีแสงมันจะทำให้เราเห็นแสงสว่างและช่วยในการถอยได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็มีอุปกรณ์ที่ครบนะครับมีห่วงแดงนะครับผมแล้วก็ ตัวอุปกรณ์ชุดลากเรือนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัว support เผื่อเราซื้ออุปกรณ์เพิ่มอย่างเช่น ชุดพ่วงลากนะครับ แล้วก็ตัวลากเรือนะครับผมตัวนี้จะใส่ได้ทั้งฝาแก้วแล้วก็เป็นแบบ หุบลากเรือนะครับ ซึ่งสามารถซื้อได้ของ Hamer เช่นเดียวกัน มาดูที่ roll bar นะครับ ตัวนี้จะเป็น roll bar รุ่น Warrior นะครับ หรือว่ารุ่น หนึ่งเก้าศูนย์สอง นะครับผม ตัวนี้จะออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ซึ่ง เอ่อมันเหมาะกับรถที่จะแต่งแนวออฟโรดอย่างนี้มากนะครับ เพราะว่าด้วยดีไซน์ด้วยรูปแบบนะครับ แล้วก็ ตัวอย่างไอพี่นุช <laughs> ด้วยดีไซน์รูปแบบนะครับ แล้วก็ พิเศษสุดๆนะครับผมก็จะมีไฟเวลาที่เราต้องการแสงสว่าง เวลาเราไปเที่ยวป่าหรือเวลาใช้แสงสว่างเนี่ยมันจะมีไฟสปอตไลท์ให้นะครับส่องพื้นโดยสารหรือสามารถส่องไปด้านหลังได้ด้วยนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะหาติดตั้งได้นะครับที่ร้านของแต่งฟอร์ดนนทบุรีนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่นุชนะครับเซลล์ ที เอส บางบัวทองนะครับผมที่ให้โอกาสมาแต่งในรถคันงามคันนี้นะครับ ซึ่ง เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้แต่งจากลูกค้าหลายๆคันนะครับขอบคุณมากครับผม หล่อครบจบที่ผม Absolute สี่ คูณ สี่ Off-Road